เลวขนาดนี้อย่างกำนันอ่ะชาตินี้ไม่ได้แก่ตายหรอก
อีดอกแก้ว
แก้ว
ทุย
เอ้าดอกแก้ว นี่ตามเข้ามาทำไมเนี่ยฮะ
พี่ตอบฉันมาก่อนสิว่าพี่มาทำอะไรที่นี่
หมดธุระของสวยแล้ว สวยลาก่อนนะจ๊ะพี่กำนัน
ไปไปไปเดี๋ยวฉันไปส่ง
พี่กำนันไม่ต้องออกไปส่งฉันก็ได้จ้ะเกรงใจ
ฉันต่างหากต้องเกรงใจอะ ที่มาขอให้น้องสวยช่วยเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งในงานวันบุญของ น้องสวยแท้ๆ
พี่รู้อยู่แล้วเหรอว่าเป็นฝีมือของกำนัน
ข้าก็เพิ่งแน่ใจนี่แหละ ว่าลางสังหรณ์ข้าเป็นจริง
เฮ้ย
เอ้าดอกแก้ว
อีเจ๊สวย
แก้ว ดอกแก้ว ดอกแก้ว
ไอ้คนหน้าด้าน แกหลอกพี่ทุยแกหลอกพวกเราทุกคน แกทำอย่างนี้กับพวกเราได้ยังไงฮะทั้งที่วันนี้เป็นงานบุญของแกนะ
นางดอกแก้ว หุบปากไปเลยนะ เอ็งกล้าดียังไงมาด่าแขกข้าถึงในบ้านเนี่ย
ฉันกล้าและฉันจะไม่ด่าแค่แขกของกำนันนะฉันจะด่าไปถึงตัวกำนันด้วย เลวขนาดนี้อย่างกำนันอ่ะชาตินี้ไม่ได้แก่ตายหรอก
อีดอกแก้ว ไอ้เขียว เฮ้ย ไอ้ทุยมึง
พี่ทุย
หลานนะจ๊ะพี่กำนัน
ไอ้ทุย มึงหยุดเลยนะ ถ้ามึงทำอะไรกูเป็นรอยแม้แต่แมวข่วน หัวมึงเป็นรู
คนอย่างกำนัน ถ้าคิดจะฆ่าฉันเนี่ย ดีดนิ้วคงจะง่ายกว่า แต่ที่ยังไม่ทำเนี่ย เพราะว่ายังสนุกกับการทำลายชีวิตฉันกับแม่อยู่ใช่ไหม ต่อให้กำนันอยากฆ่าฉันมากแค่ไหน ก็ตัดใจฆ่าฉันไม่ได้หรอก เพราะถ้าฉันตายไป แผนการในการยึดที่ดินแม่ฉันก็จะเป็นศูนย์ ฝันที่กำนันวาดเอาไว้ก็จะเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อ คนใหญ่คนโตที่ฝากอนาคตเอาไว้ก็จะมองกำนันเป็นแค่คนไม่เอาไหน
พี่ทุยระวังนะ
ปากดีนะมึง
เฮ้ยอย่านะเว้ย
เจื้อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรมกรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแก้ม มนรักแม่กลองแทรกแซม